สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้ชั่วโมงดนตรีนาฏศิลป์นะคะ เราจะไปเรียนรู้เรื่องประวัติรำวงมาตรฐานนะคะ นักเรียนพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูวิดีโอประวัติรำวงมาตรฐานกันได้เลยค่ะ
รำวงมาตรฐานนะคะมีวิวัฒนาการมาจากรำโทนนะคะ ซึ่งมีโทนเป็นเครื่องดนตรีประกอบจังหวะ มีการรำและการร้องเป็นไปตามความถนัดนั่นเองนะคะ ต่อมานะคะก็มีการพัฒนามาจากการรำการร้องของชาวบ้านนะคะ ซึ่งมีผู้รำทั้งชายทั้งหญิงรำกันเป็นคู่ เป็นวงกลม และมีการเคลื่อนวงแบบทวนเข็มนาฬิกานะคะ เป็นการร้องและรำที่เป็นแบบแผนมากขึ้น แต่ยังคงมีโทนนะคะ เป็นเครื่องดนตรีประกอบจังหวะ และความสนุกสนานเนี่ยเป็นสำคัญเช่นเดิมค่ะ จากนั้นนะคะ จอมพลป.พิบูลสงครามนะคะ ซึ่งในตอนนั้นเนี่ยดำรงตำแหน่งเป็นนายกรัฐมนตรีนะคะ ก็ได้มอบหมายให้กรมศิลปากรนะคะ จัดการปรับปรุงการรำและการร้องให้เป็นเพลงแม่บทที่มีแบบแผนที่แน่นอน เพื่อเชิดชูวัฒนธรรมไทย ให้เกิดการแสดงพื้นบ้านที่เป็นแบบฉบับนะคะ ให้กับคนรุ่นหลังนั่นเองค่ะ ทีนี้นะคะ ก็กรมศิลปากรนะคะ ได้แต่งเพลงนะคะ ทั้งหมด 4 เพลงด้วยกัน ก็คือเพลงงามแสงเดือน ชาวไทย รำมะซิมารำ และคืนเดือนหงายนะคะ ส่วนท่านผู้หญิงละเอียดนะคะ พิบูลสงคราม ก็ได้แต่งเพิ่มอีก 6 เพลงนะคะ ก็คือดวงจันทร์วันเพ็ญ ดอกไม้ของชาติ หญิงไทยใจงาม ดวงจันทร์ขวัญฟ้า ยอดชายใจหาญ และบูชานักรบนะคะ ซึ่งก็รวมทั้งหมดเนี่ยจะได้ 10 เพลงพอดีเลยค่ะ ทีนี้นะคะกรมศิลปากรนะคะ ก็ได้นำท่ารำจากท่าแม่บทของนาฏศิลป์ไทยเนี่ยมากำหนดเป็นท่ารำของแต่ละบทเพื่อให้เป็นต้นฉบับนะคะ จึงเรียกว่ารำวงมาตรฐาน ซึ่งผู้ประดิษฐ์ท่ารำนะคะ ก็มีดังต่อไปนี้ค่ะ หม่อมต่วนสุภรักษ์ภัทรนาวิกนะคะ ต่อไป ครูมัลลีคงประพัฒน์ครูระมุนยมคุปและครูผัดโมรากุลสี่ท่านนี้นะคะ จะเป็นผู้ประดิษฐ์ท่ารำวงมาตรฐานของเรานั่นเองนะคะ ค่ะทีนี้เรามาดูท่ารำในแต่ละเพลงกันดีกว่านะคะ ตั้งแต่เพลงแรกเลย เพลงงามแสงเดือนนะคะ จะใช้ท่าสอดสร้อยมาลาค่ะ เพลงต่อไปนะคะ เพลงชาวไทย จะใช้ท่าชักแป้งผัดหน้า เพลงรำมาซิมารำใช้เพลงท่ารำสาย เพลงคืนเดือนหงาย ใช้ท่าสอดสร้อยมาลาแปลง เพลงดวงจันทร์วันเพ็ญ ใช้ท่าแขกเต้าเข้ารังและผาลาเพียงไหล เพลงดอกไม้ของชาติ ท่ารำยั่ว เพลงหญิงไทยใจงาม ท่าพรมสีหน้าและท่ายูงฟ้อนหาง เพลงดวงจันทร์ขวัญฟ้า ใช้ท่าช้างประสานงา ท่าจันทร์ทรงกฎ เพลงยอดชายใจหาญ ท่าชะนีร่ายไม้ ท่าจ่อเพลิงการ และเพลงสุดท้ายนะคะก็คือเพลงบูชานักรบ โดยจะมีสองท่าด้วยกันนะคะ ท่าที่หนึ่งหญิงจะใช้ท่าขัดจางนาง ส่วนชายใช้ท่าจันทร์ทรงกรด ท่าที่สองนะคะ หญิงจะใช้ท่าร่อแก้ว ส่วนชายจะใช้ท่าขอแก้ว ต่อไปนะคะเราก็มาดูที่การแต่งกายนะคะ ประกอบไปด้วยสี่รูปแบบดังนี้ค่ะ แบบที่หนึ่งแบบชาวบ้าน ชายนุ่งผ้าโจงกระเบน สวมเสื้อคอพวงมาลัย เอวนะคะคาดผ้าห้อยชายด้านหน้า ส่วนผู้หญิงนุ่งโจงกระเบนห่มผ้าสบายพร้อมกับปล่อยผมประดับดอกไม้ที่ผมด้านซ้าย คาดเข็มขัด และใส่เครื่องประดับค่ะ แบบที่สองนะคะคือแบบรัชกาลที่ 5 ชายนุ่งโจงกระเบน สวมเสื้อราชปะแตน ใส่ถุงเท้า รองเท้า ผู้หญิงนุ่งโจงกระเบน สวมเสื้อลูกไม้ สบายพาดบ่าผูกเป็นโบ ทิ้งชายไว้ข้างลำตัวด้านซ้าย ใส่เครื่องประดับมุก ต่อไปนะคะแบบที่ 3 ก็คือแบบสากลนิยม ผู้ชายนะคะนุ่งกางเกง สวมสูทผูกไท ผู้หญิงนุ่งกระโปรงป้ายข้าง ยาวกรอมเท้า ใส่เสื้อคอกลมแขนกระบอก แบบที่ 4 นะคะ ก็จะเป็นแบบราตรีสโมสร ชายนุ่งกางเกง สวมเสื้อพระราชทาน ผ้าคาดเอวห้อยชายด้านหน้า ผู้หญิงนุ่งกระโปรงยาว จีบหน้านาง ห่มสบายให้ชายผ้าห้อยจากบ่า ลงไปทางด้านหลัง
หลังจากชมวิดีโอแล้วเป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ สนุกไหมคะ ถ้าสนุกนะคะ นักเรียนอย่าลืมนำความรู้ตรงนี้นะคะ ไปทำใบงานส่งคุณครูกันด้วยนะคะ ขอให้นักเรียนทุกคนโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ